ได้เลยเดี๋ยวผมเขียนสคริปต์ให้ครบ 800 คำภาษาไทยพร้อม intro ช่อง Auto Paradise และข้อมูลราคา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมความมันของคนรักรถและมอเตอร์ไซค์ทุกแนว วันนี้เรามีของเด็ดสำหรับสายลุยตัวจริงมาฝากกัน กับเจ้า 2025 Suzuki DRZ 400 ดิบดุดุดันพร้อมให้คุณบุกตะลุยทุกเส้นทางไม่ว่าถนนจะโหดแค่ไหน ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สาย dirt bike ที่ทั้งอึดแรงและเชื่อถือได้ห้ามพลาดเลย Suzuki DRZ 400 รุ่นปี 2025 ยังคงคอนเซปต์รถเอนดูโรสายฮาร์ดคอร์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความคล่องตัวอย่างลงตัว จุดเด่นแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้วยโครงสร้างแบบ chromoly steel ที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในเส้นทางวิบากที่คดเคี้ยวหรือเต็มไปด้วยอุปสรรค เครื่องยนต์ยังคงใช้ขุมพลัง 4 จังหวะขนาด 398 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังและแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ เหมาะทั้งการขับเล่นในเส้นทางธรรมชาติและการแข่งขันแบบจริงจัง การปรับจูนในรุ่นปี 2025 นี้ทำให้รอบต้นดึงแรงกว่าเดิมและยังรักษาความนุ่มนวลในรอบกลางกับรอบปลายได้ดี ขี่ได้ทั้งมือใหม่ที่อยากลองวิบาก และนักขี่มากประสบการณ์ที่ต้องการความมั่นใจในทุกจังหวะ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คแบบ upside down ขนาดใหญ่ที่ปรับระดับได้ตามสภาพเส้นทาง ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวพร้อมระบบ link type suspension ที่ซับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะเจอกับหินกรวดหรือร่องลึกรถก็ยังเกาะถนนและทรงตัวได้ดีล้อแบบซี่ลวดขนาด 21 นิ้วด้านหน้าและ 18 นิ้วด้านหลังพร้อมยางวิบากแท้ๆช่วยให้การยึดเกาะในทางฝุ่นและโคลนทำได้อย่างมั่นใจ เรื่องระบบเบรก Suzuki DRZ 400 2025 ใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมคาลิเปอร์คุณภาพสูงให้แรงเบรกที่มั่นใจและควบคุมได้ง่ายเมื่อขี่ด้วยความเร็วในเส้นทางสมบุกสมบัน น้ำหนักตัวรถอยู่ราวๆ 144 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถวิบากในคลาสนี้ ทำให้พลิกเลี้ยวและกระโดดได้คล่อง อีกสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน DRZ 400 คือความอเนกประสงค์มันไม่ได้เป็นแค่ dirt bike สำหรับเล่นในป่าแต่ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพื่อใช้วิ่งบนถนนได้ถูกต้องตามกฎหมาย จุดนี้ทำให้หลายคนซื้อมาใช้เป็นรถ 2 สไตล์ ทั้งขี่ลุยและขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ปี 2025 ได้รับการอัปเดตเล็กน้อย เช่นลวดลายกราฟิกใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้าแบบฮาโลเจนที่ให้แสงสว่างเพียงพอแม้ขี่ในป่าตอนกลางคืน และเบาะนั่งที่ปรับปรุงให้รับกับสรีระผู้ขี่ได้ดียิ่งขึ้น ขี่นานๆก็ยังสบายไม่ปวดหลังหรือล้าเกินไป สำหรับเรื่องราคา Suzuki DRZ 400 รุ่นปี 2025 มีการตั้งราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 215,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการตกแต่งที่เลือก บอกเลยว่าถ้าเทียบกับสมรรถนะความทนทานและความมันที่ได้ถือว่าคุ้มค่าแบบสุดๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบขี่รถแบบลุยจริงไม่ใช่แค่ขี่เล่นในเมือง ถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครผมว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบความท้าทาย รักการผจญภัยและอยากได้รถที่ดูแลรักษาง่ายใช้งานได้หลายปีโดยไม่จุกจิกเครื่องยนต์ของ DRZ 400 เป็นที่รู้กันว่าทนมากอะไหล่หาง่ายซ่อมง่าย และมีชุมชนคนใช้เยอะมากทั่วโลก ใครที่ซื้อไปจึงมั่นใจได้ว่ามีข้อมูลและคำแนะนำเพียบ ในมุมการใช้งานจริงเมื่อคุณได้ขึ้นขี่ DRZ 400 คุณจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับรถ คันเร่งตอบสนองไวพวงมาลัยคมและระบบกันสะเทือนซับแรงได้เนียน มันไม่ใช่แค่การขี่แต่มันคือการเล่นสนุกไปกับเส้นทาง คุณสามารถปีนเขาข้ามลำธารหรือฝ่าทางโคลนได้โดยไม่ต้องกังวลมากนัก สรุปง่ายๆ 2025 Suzuki DRZ 400 คือเดิร์ทไบค์ที่ยังคงความคลาสสิกและความเชื่อมั่นที่แฟนๆ รู้จักกันดีแต่ปรับปรุงรายละเอียดให้เหมาะกับการใช้งานยุคใหม่ ใครที่มองหารถลุยสายแข็งและคุ้มค่ากับราคา นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถและมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันที่ยาวและละเอียดขึ้นให้ครบทุกสเปคแบบรีวิวมืออาชีพได้ด้วยนะ